นอ ต่อท่านประธานว่าอย่างน้อยเนี่ยฝั่งผมเตรียมคนอภิปรายไว้แล้วไม่ต่ำกว่า 2 ชั่วโมงครับ
สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters กลับมาที่อาคารรัฐสภาตอนนี้ 12:16 น.นะคะ
หากท่านไม่ประสงค์ที่จะใช้สิทธิ์
การ ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะโดยเมื่อ
หากฝั่งใดไม่ประส งค์จะใช้สิทธิ์ แล้วจะลดเวลาของท่านลง
เวลา 12:04 น.
เพื่อที่จะเร่งรัดกระบวนการให้เข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้เร็วขึ้น
นะคะนายชัยชนกชิดชอบนะคะเลขาธิการพรรค
สักชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมง เป็นสิทธิ์ของท่านครับ
ภูมิใจไทยนะคะได้เสนอชื่อนะคะนาย อนุทินชาญวีรกูลนะคะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยในการเป็นนายกรัฐมนตรีนะส่วนพรรคเพื่อไทยโดยนายสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยสสพรรคเพื่อไทยก็ได้ลุกขึ้นเสนอชื่อนายชัยเกษมนิติสิรินะคะในการเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยทำให้มี2รายชื่อนะคะที่จะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีกันในวันนี้นะคะแต่ว่านี่กว่าที่จะมีการสรุปนะคะในเรื่องมติของการพิจารณาเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะการประชุมที่เริ่มตั้งแต่ 9 นาฬิกาแล้วก็มีการพิจารณากฎหมายผ่านไปฉบับหนึ่งนี่นะคะก็ใช้เวลาถกเถียงกันอยู่ประมาณเป็นเวลากว่า 1 ชั่วโมงนะคะว่าจะให้เลื่อนวาระการประชุมนะในการเลือกนายกรัฐมนตรีมาก่อนที่จะพิจารณากฎหมายอื่นๆหรือเปล่านะซึ่งพรรคเพื่อไทยก็นะคะลุกขึ้นมาอภิปรายนะคะบอกว่าไม่เห็นด้วยนะคะแล้วก็ มีทางพลเอกทวีสอดส่องสสพรรคประชาชาติหัวหน้าพรรคประชาชาตินะก็ออกโรงในการออกมาให้เหตุผลถึงการไม่เหมาะสมในการเลือกนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะคะเพราะว่าอาจจะทำให้ขัดรัฐธรรมนูญเนื่องจากว่ามีการยื่นคำร้องเรื่องที่การวินิจฉัยคดี10เสียงของนางสาวแพทองธารชินวัตรอาจไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่นะคะซึ่งทำให้ ทางด้านของ แล้วก็ในกรณีของการที่มีการไปทำ TOA นะคะตกลงร่วมกันระหว่างพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยว่าจะยุบสภาภายใน 4 เดือนอันนี้ก็อาจจะเป็นการแบบกระทำที่ขัดกับประชาธิปไตยหรือเปล่าทำให้นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนผู้นำฝ่ายค้านนี่นะคะก็ลุกขึ้นมา ชี้แจงเรื่องนี้ว่ายืนยันว่า สิ่งที่ตกลงกันนะคะมันเป็นเพราะรัฐธรรมนูญบิดเบี้ยวนั่นเองนะคะแล้วก็มีการถกเถียงกันอยู่สักพักหนึ่งนะคะจนกระทั่ง ทางคุณณัฐพงษ์เองนะคะก็บอกว่าเรื่องนี้นะคะถ้าหากวันนี้เลื่อนมาแล้วเนี่ยอยากจะได้คำมั่นสัญญาจากคุณอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยในฐานะแคนดิเดตที่จะมีการโหวตนี่นะคะบอกว่าจะรักษาสัญญาหรือเปล่าว่าเลื่อนมาแล้วเนี่ยจะอยู่หลังจากนั้นจะอยู่ประชุมพิจารณาให้จบนะคะไม่หนีอีกจะไม่ล่มอีกนะคะ ทางสสพรรคภูมิใจไทยทั้งสสแนนสสภราดรก็ลุกมายืนยันจนคุณอนุทินก็ลุกมายืนยันเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะคะสุดท้าย ทางประธานที่ประชุมก็ให้ มีการลง มติที่จะเลื่อนวาระนะคะขึ้นมานะคะแล้วก็เริ่มเข้าสู่วาระการพิจารณาการเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งตอนนี้ก็กำลังมีการหารือกันเป็นเวลากว่าเกือบ 20 นาทีแล้วนะคะที่จะมีการเปิดอภิปรายหรือไม่ก่อนที่เราจะดูว่าเขาจะมีข้อสรุปยังไงและเริ่มเลือกกันยังไงนี่นะคะเดี๋ยวเราไปย้อนฟังนะคะคุณ ทวีแล้วก็คุณณัฐพงษ์นะคะเขาโต้กันเรื่อง ว่าการเลือกนายกเนี่ยมัน ขัดรัฐธรรมนูญหรือว่าขัดประชาธิปไตยอย่างไรค่ะ
ผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ ท่านประธานที่เคารพครับ รัฐสภา คณะรัฐมนตรีศาลหรือองค์กรอิสระเนี่ยเราต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ วันนี้ ผมเห็นว่าการที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ เป็นการกระทำที่ ขัดรัฐธรรมนูญ เป็นข้อเนื่องจากมีข้อตกลง ระหว่างพรรคประชาชน กับพรรคภูมิใจไทย กรณีเลือกบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นข้อตกลงทางการเมือง ที่บ่อนเซาะ ระบอบประชาธิปไตย และทำลาย รัฐธรรมนูญ เนื่องจากข้อตกลงดังกล่าว มีในข้อ 4 เพื่อสร้างหลักประกันว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่จะยุบสภาภายใน 4 เดือนจริง พรรคภูมิใจไทย ต้องดำเนินการด้วยวิธีใดๆเพื่อ ให้ รัฐบาล เสียงเป็นเสียงข้างน้อย นะฮะเพื่อไม่ให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก อันนี้แล้วก็ลงชื่อนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิและนายอนุทินชาญวีรกุล ข้อตกลงดังกล่าว เป็นข้อตกลง ทางการเมืองที่สะท้อนให้เห็นการบิดเบือน รัฐธรรมนูญ ซึ่ง นายกรัฐมนตรีถือว่าเป็นเสาหลัก จริงอยู่ ท่านอนุทินอาจจะมาโดยพรรคการเมืองแต่เมื่อมีข้อตกลงดังกล่าวจะทำให้เป็นการขัดรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัฐธรรมนูญในมาตรา ที่ 49 ก็คือว่า คือการกระทำ ห้ามบุคคลใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองถึงแม้ว่าข้อ 4 จะไม่ถึงโดยตรงแต่ลักษณะเป็นการ กร่อนเซาะและทำลายระบอบประชาธิปไตยและตัดกระบวนการการตั้งรัฐบาลโดยเสรีอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะเราก็ยอมรับว่ารัฐต้องปฏิบัติตามกฎหมายโดยเคร่งครัด ผมยังไม่ต้องพูดถึงคุณสมบัติเดี๋ยวผมจะขอพูดต่อไปถ้าไม่มีการเสนอว่าเป็นอาชญากรรมหรืออาชญากรทางประชาธิปไตยทางการเมืองอย่างไรดังนั้นเนื่องจากในเวลาสั้นๆ ถ้าเรา จะมีการจัด เลือกนายกรัฐมนตรีอยากให้มีการพิจารณาข้อตกลงดังกล่าวเพราะว่ามันมีการแถลงในสภาซึ่งรายละเอียดเน้น ทาง ผมคิดว่าทางพรรค ควรจะยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยข้อตกลงดังกล่าวเนื่องจากเป็นข้อตกลงที่จะ ถึงขนาดยุบพรรคการเมืองและที่สำคัญ หลักประชาธิปไตยนั้นเขาคำนึงเสียงข้างมากแล้วก็มาตราในรัฐธรรมนูญเนี่ยให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้ถูกครอบงำใดๆอันนี้เป็นการครอบงำและเป็นการแลกผลประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งได้เป็นรัฐบาลอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะได้เป็นฝ่ายค้านเพื่อแก้รัฐธรรมนูญ คุณไม่เห็นหัวประชาชนอันนี้จึงถือว่าผมจึงเห็นว่าควรจะเลื่อน เพื่อให้บรรจุ เลื่อนคำว่าเลื่อนนี่หมายถึงว่าไม่เลื่อนแล้วก็การเลือกตั้งนายกควรจะมีการวินิจฉัยให้ถ่องแท้เพราะเริ่มต้นก็ผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญและที่สำคัญเป็นการทำลายประชาธิปไตยอย่างรุนแรงซึ่งน่าเสียใจผู้ทำลายเป็นพรรคที่ประกาศตัวเองว่า ยึดมั่นในประชาธิปไตยครับอันนี้จึงเป็นข้อเสนอที่ผมเห็นควรว่าไม่ควรเลื่อนครับ
ท่านประธานครับ
ครับต่อไปนะครับเชิญท่านโสพลสลัมครับ
ท่านประธานครับขออนุญาตครับใช้สิทธิพาดพิงครับ
กราบเรียนท่าน
เดี๋ยวผม
ประธานสภาที่เคารพ
เ
กับผมโสพลสาลัม
ดี๋ยวครับมีคุณณัฐพงศ์อาจจะใช้สิทธิ์พาดพิงใช่ไหมฮะเชิญครับอาจารย์ได้ครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร เมื่อสักครู่ผมต้องขออนุญาตท่านประธานและเพื่อนสมาชิกจริงๆที่มีการกล่าวชื่อพาดพิงถึงผมถึงแม้จะไม่ได้มีการเอ่ยชื่อถึงเรื่องพรรคประชาชนอย่างชัดเจนแต่เราก็ทราบได้ว่ามีการพาดพิงถึงพรรคประชาชนเช่นเดียวกัน ท่านประธานครับผมอยากเน้นย้ำอีกสักหนึ่งครั้งนะครับว่าตอนนี้เรากำลังอภิปรายในญัตติในการขอเลื่อนระเบียบวาระ การที่จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย นะครับกับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใดยังเป็นอีกหนึ่งวาระที่เรากำลังจะต้องรอการพิจารณาต่อจากนี้อันนี้ประการแรก แต่ผมขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงจริงๆครับท่านประธานเหตุการณ์ที่เรา มองเห็นกันอยู่ว่าเกิดขึ้นในสภาเมื่อเช้าที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นความสับสนที่เกิดขึ้นจากเพื่อนสมาชิกว่าตกลงตัวเองเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล ความสับสนในการกล่าวชื่อพรรคการเมืองผิดว่าตกลงแล้วตอนนี้ตัวเองสังกัดอยู่พรรคไหน ทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับท่านประธานผมขอเน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งเห็นด้วยว่าเกิดจากรัฐธรรมนูญที่บิดเบี้ยว จึงเป็นที่มาของวันนี้ที่พวกเราต้องการที่จะหาทางออกครับในการเปิดประตูหาทางออกให้กับประเทศมุ่งหน้าสู่การยุบสภาและจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากเรียกร้องกับท่านประธานและรองประธานทั้ง3ท่านที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ครับเรียกร้องถึงเพื่อนสมาชิกทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านใดที่นั่งอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้และเป็นหัวหน้าเป็นเลขาธิการเป็นผู้บริหารพรรคของแต่ละพรรคการเมืองครับ วันนี้เรามีญัตติที่สำคัญในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ถ้าเราเห็นว่าญัตตินี้มีความสำคัญและจำเป็นต้องเลื่อนขึ้นมาก่อน ผมขอเรียกร้องครับ หัวหน้าและผู้บริหารของพรรคการเมืองทุกพรรคขึ้นมาให้คำยืนยันกับสภาแห่งนี้ว่าถ้าเราจะโหวตนายกรัฐมนตรีก่อนเราจะอยู่เป็นองค์ประชุมและพิจารณาจบกฎหมายทุกฉบับที่มีความสำคัญไม่แพ้กันเพื่อยืนยันต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศครับว่าวันนี้สภาของพวกเราเป็นหลักยึดให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ไม่ใช่โหวตนายกรัฐมนตรีเสร็จแล้ว
เพราะว่า
จบแล้วและก็กลับบ้านกันไป
ท่านณัฐพงศ์ครับเรื่องพาดพิงของท่านก็คิดว่าพอเพราะว่าท่านมีรายชื่ออภิปรายด้วยนะท่าน
ครับ ก็ขออนุญาตท่านประธานที่ผมอาจจะขอใช้สิทธิ์ในการอภิปรายตอนนี้เลยเนื่องจากว่าถูกพาดพิงนะครับแล้วก็อาจจะส่งผลต่อการลงมติของพรรคประชาชนด้วย
รายชื่อ ครับ ครับพอครับครับครับได้ ครับขอบคุณครับ
นะเพราะนั้นผมอยากได้คำยืนยันจากเพื่อนสมาชิกทุกพรรครวมถึงท่านประธานเองด้วยครับ
ก็ ครับ
ว่าถ้าจะมีการเลื่อนระเบียบวาระโหวตนายกเสร็จแล้วพรบที่สำคัญอีกหลายฉบับอยากให้พวกเราอยู่เป็นองค์ประชุมและพิจารณาจนจบครับขอบคุณ
ครับครับขอบคุณครับ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ก่อนที่จะมาหาข้อสรุปกันว่าจะเลื่อนวาระนะคะมาโหวตนายกรัฐมนตรีกัน ซึ่งตอนนี้อยู่ในวาระเริ่มโหวตแล้ว แต่กำลังเถียงกันเรื่องการเปิดอภิปรายค่ะ หลังจากเสนอชื่อคุณชัยเกษมแล้วก็คุณอนุทินขึ้นมาเนี่ย สองฝ่ายนะคะก็กำลัง คุยกันว่าจะให้เวลาในการอภิปรายนะคะฝ่ายละกี่คนนะคะแต่ว่าเนี่ยฝ่าย โดยประธานนะกำลังตัดสินนะคะว่าจะลงชื่อฝ่ายที่สนับสนุนอนุทินฝ่ายที่สนับสนุนชัยเกษมและฝ่ายที่ ไม่ตัดสินใจนะคะแต่เดี๋ยวเราจะไปย้อนฟังคุณอนุทินมาตอบคุณ ณัฐพงศ์ก่อนแล้วกันนะคะว่าถ้าหากเลื่อนวาระมาแล้วเนี่ยจะทำตามสัญญาอย่างไรค่ะ
ดังนั้นครับสำหรับผมเองที่อาจจะขอส่งข้อเรียกร้องนะครับก่อนที่จะตัดสินใจ ในการ โหวตว่าจะให้มีการเลื่อนญัตติการโหวตนายกรัฐมนตรีขึ้นมาหรือไม่ ผมอยากจะขอส่งข้อเรียกร้องไปยังเพื่อนสมาชิกอีกฝ่ายหนึ่ง นะครับอาจจะเป็นทางภูมิใจไทย นะครับถ้าเป็นไปได้ขอความกรุณาด้วยความเคารพครับ ท่านอนุทินในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรค ถ้าท่านสามารถลุกขึ้นมานะครับกล่าวยืนยันกับพวกผมได้ ว่าวันนี้หลังการที่พวกเราโหวตนายกรัฐมนตรีจบแล้ว ช่วยแสดงให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเห็นหน่อยครับ ว่าวันนี้เราไม่ได้มาพิจารณาแค่เรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีให้กับตัวของท่านเองไม่ใช่ว่าโหวตนายกเสร็จแล้วทุกคนกระจายตัว กลับบ้านกันหมดไม่ต้องพิจารณากฎหมายกันต่อถ้าท่านยืนยันว่าวันนี้สภาของเรา จะสามารถพิจารณากฎหมายจนจบทุกฉบับตามที่วิปได้ตกลงกันก่อนหน้านี้ ผมคิดว่าไม่ได้เสียหายอะไรที่เราจะเลื่อนญัตติการโหวตนายกที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันขึ้นมาพิจารณาก่อนและพรรคประชาชนพร้อมที่จะสนับสนุนญัตตินี้หากมีคำยืนยันในที่ประชุมครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณนะครับ
จนกระทั่งถึงวันยุบสภาท่านหัวหน้าต้องการที่จะยืนยันกับท่านผู้นำฝ่ายค้านครับ
ครับเดี๋ยวให้ท่านสมาชิกเข้ามาแล้วก็เมื่อท่านเข้ามาแล้วเสียบบัตรกดปุ่มแสดงตนนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ท่าน ว่าที่นายกนะครับเชิญนะ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกระผมนายอนุทินชาญวีรกูล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับ ก็ขอเรียนยืนยัน ต่อพี่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติในที่นี้ว่า กระผมและพรรคภูมิใจไทย จะ อยู่เป็นองค์ประชุมนะครับให้การประชุมทุกวาระในวันนี้และในอนาคตนะครับ ดำเนินไปด้วยความราบรื่นสมเจตนารมณ์ของพวกเราทุกคนทุกประการครับกราบขอบพระคุณครับ
ตอนนี้ก็เริ่มให้มีการอภิปรายแล้วนะคะก็ ตอนนี้ เริ่มอภิปรายในฝั่งของพรรค ที่สนับสนุนคุณอนุทินกับ ฝั่งที่สนับสนุนคุณชัยเกษมตอนนี้ฝ่ายที่สนับสนุนอนุทินมี คนที่ลงชื่อคือพรรคกล้าธรรมเท่านั้นนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะมารอดูฝั่งของพรรค เพื่อไทยด้วยดังนั้นตอนนี้นะคะการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะก็ยังคงต้อง ติดตามกันนะคะหลังจากที่เปิดก็จะให้เวลากันประมาณ1ฝ่ายละ1ชั่วโมง1ชั่วโมงแต่ดูแล้วอาจจะไม่ถึงนะคะเพราะว่าฝั่งที่สนับสนุนคุณอนุทินเนี่ยมีคนลงชื่อไม่มากนะคะถ้ายังไงหลังจากนั้นอภิปรายจบแล้วก็จะมีการเริ่มโหวตเลย2คนนะคะซึ่งก็รอดูว่าจริงๆคุณชัยเกษมไม่ได้เป็นสสก็คงจะไม่ได้มาแสดงวิสัยทัศน์แต่คุณอนุทินเป็นสสถ้าแต่ว่าได้รับโหวตมานะจะมีการ พูดอะไรหรือไม่แต่ก็ต้องรอดูคะแนนในการโหวตด้วยนะคะหรือการลงมติในวันนี้ผลเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาติดตามกับ The Reporter ใช้ยังไงเรามีรายงานในการถ่ายทอดการประชุมสภาผู้แทนราษฎรอยู่แล้วนะคะฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ทันทีที่